ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบีแผ่ธรรมะรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์
และเราก็พยายามจะสร้างสังคมให้เป็นสังคมที่อยู่ร่วมกันด้วยความเป็นสุขไม่ใช่เบียดเบียนกัน แล้วทำไมเราไม่แก้ในเรื่องของการศึกษาแทนที่จะไปเน้นว่าให้เป็นคนเก่งให้เป็นคนมีความสำเร็จ ทำไมเราไม่นึกว่าเก่งก็ได้สำเร็จก็ได้แต่ให้รู้ว่าความสำเร็จที่มีคุณค่าที่สุด ของชีวิตของมนุษย์เป็นความสำเร็จที่งดงามนั่นก็คือความสำเร็จของความที่สามารถ จะให้โอกาสแก่ผู้อื่นได้มีความสำเร็จเหมือนตนบ้าง ไม่ใช่เราสำเร็จคนเดียวแต่เปิดโอกาสให้เพื่อนฝูงให้คนในสังคมมีความสำเร็จเหมือนอย่างตนบ้าง ทำไมเราถึงไม่ชี้ให้เด็กเห็นนี่แหละคุณค่าของความเป็นมนุษย์อยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่เราสามารถเปิดโอกาสแบ่งโอกาสให้แก่เพื่อน นี่อันหนึ่งนะฮะ
ครับ
และอีกอันหนึ่งก็คือการศึกษาที่เราเน้นในความเป็นผู้นำ เราเห็นไหมคะ เห็นตัวอย่างจากในสังคมในวงการต่างๆไหม
เห็นครับ
ทำทำทะเลาะกันเพื่อ
ทะเลาะกันใหญ่ <laughs> ก็เพื่อเป็นผู้นำ
เป็นผู้นำ เพื่อขอเป็นผู้นำ
ครับ
เป็นผู้นำในกรณีต่างๆนี่ก็คือจุดที่ในการศึกษาน่าจะแก้อีกเหมือนกัน
ครับ
ในขณะที่เป็นผู้นำนั่นนะ เราก็ต้องฝึกความเป็นผู้ตามซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วการฝึกอบรมความเป็นผู้ตามมันจะ สำคัญและเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตยิ่งกว่าการฝึกเป็นผู้นำอีก เพราะโดยสัญชาตญาณของมนุษย์ไม่ค่อยมีใครอยากตามหลังใครใช่ไหมคะอยากเดินนำหน้าเขาทั้งนั้นอยากเป็นประธาน อยากเป็นหัวหน้า อยากเป็น อะไรล่ะที่อยู่ตำแหน่งสูงสุดน่ะสารพัดเพราะฉะนั้นนี่เป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่จะต้องเบ่งเบ่งออกไปเพื่อจะเอาให้ได้
สารพัด
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราควรจะฝึกอบรมกันคือความเป็นผู้ตาม เพราะการจะเป็นผู้ตามได้นี่แหมมันต้องอาศัยคุณธรรมหลายอย่างไม่ต้องอาศัยความรู้ข้างนอกไม่ต้องอาศัยปริญญาว่าปริญญาเอกหรือปริญญาโทหรือปริญญาตรีปริญญาไม่ช่วยในเรื่องการที่จะเป็นผู้ตามแต่เราต้องอาศัยคุณธรรมของความที่จะรู้สึกนอบน้อมถ่อมตน ความสามารถที่จะยอมรับผู้อื่น ซึ่งความสามารถที่จะยอมรับผู้อื่นจะเกิดขึ้นได้ก็โดยการที่ลดละความหลงตัวของตัว ยึดมั่นถือมั่นในอัตตาให้ลดลงทำไมเราถึงไม่หยิบเอาสิ่งนี้เข้ามาพูดในเรื่องของการศึกษา ตั้งแต่อนุบาลมาทีเดียว หรือถ้าจะพูดง่ายๆอยากจะเริ่มตั้งแต่ พอรู้ความเนี่ย รู้ความอยู่ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่เนี่ยควรจะแนะนำในเรื่องอย่างนี้ แทนที่จะบอกว่า หนูต้องเก่งกว่าเขานะ หนูเนี่ยสวยกว่าเขานะ หนูเนี่ยเด่นอย่างกว่าเขานะ แล้วก็ส่งหนูเนี่ยไปประกวด ตั้งแต่ยังเล็กๆ ไปประกวดความงาม ไปเป็นทูตอันโน้นทูตอันนี้ ในความเป็นทูตจริงๆน่ะคือทูตอะไร ถ้าเราจะมาศึกษามาค้นคว้ากันจริงๆ เราจะไม่พบว่าเป็นทูตของความงามที่แท้จริง เราจะไม่พบอันนี้สักเท่าใดเลย เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะจึงอยากจะให้ใส่เข้าไปในวงการศึกษา คือในเรื่องของการให้การศึกษาว่าจงฝึกเด็กของเราให้เป็นผู้ตาม ให้รู้จักเป็นผู้ตามกันเถอะ ถ้าเราเป็นผู้ตามกันได้มากเท่าใด เราจะอยู่ร่วมกันได้ด้วยความสุขสงบมากยิ่งขึ้นเท่านั้น และการจะเป็นผู้ตามได้มีอยู่อย่างเดียว ลดละอัตตา เพราะพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงสอนแล้วว่า อัตตานั้นหามีจริงไม่ พอพูดอย่างนี้แม้ตกใจกันใหญ่ใช่ ตกใจพ่อแม่ตกใจ แล้วก็ผู้คนในสังคมตกใจ โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในวงการศึกษาตกใจ เราจะมาพูดถึงอันนี้เนี่ยได้อย่างไรว่าไอ้ตัวตนมันไม่มีจริง พูดไม่ได้ อนัตตาพูดไม่ได้ เพราะไม่รู้จักพูด ถ้าเรารู้จักพูดเราศึกษาในเรื่องของความเป็นอนัตตาให้ชัดเจน เราก็จะเข้าใจว่าเราจะนำไอ้สิ่งเนี้ยมาพูดให้เด็กเข้าใจได้อย่างไร วิธีที่เราจะฝึกเด็กง่ายที่สุดก็คือ ฝึกให้เด็ก รู้จักทำหน้าที่ของเขา ฝึกทำหน้าที่อย่างทุกคนทำหน้าที่ของตน อย่างที่เราเคยพูดมาแล้วนะคะ เป็นลูกก็ทำหน้าที่ลูกให้ถูกต้องพ่อแม่สบายใจ เป็นเพื่อนก็ทำหน้าที่เพื่อนให้ถูกต้อง เพื่อนอยู่ด้วยกันก็สามารถที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้ในทุกกรณี หรือว่าหน้าที่ของพลเมืองก็รักษาสังคมเอาไว้ อย่างนี้เป็นต้น หรือไปเป็นหน้าที่อื่นๆ ทำหน้าที่ของตนให้ถูกต้อง โดยไม่ต้องหวัง โดยไม่ต้องเอา เท่านั้นน่ะ มันก็เป็นการลดละ ลดละความยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวตน แล้วก็จะช่วยร่วมมือกันทำ ผลัดกันเป็นผู้นำ ผลัดกันเป็นผู้ตาม ก็จะมีความชื่นบาน สดชื่นด้วยกันทุกฝ่าย ทำไมเราไม่ฝึกอย่างนี้
เผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปฐพี